หนึ่งตัวครับทุกคน ใส่ประมาณขีดนะครับ หนึ่งตัวครับกล้ามเดียวครับตัวนี้ โอ้โหครับทุกคนสามตัวกำลังผสมพันธุ์กันหนึ่งตัวตัวนี้กล้ามเดียวอีกแล้วครับ นี่ครับทุกคนใช้ประมาณ4 ขีดน่าจะได้นะครับทุกคน หนึ่งตัวครับทุกคน2 ขีดน่าจะได้ครับตัวนี้ โอ้โหปลากระบอกครับทุกคนปลากระบอก2 ตัวครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเก็บรอบเหมือนเดิมนะครับ มาทุกคนครับตอนนี้น้ำลงมาแล้วครับ น่าจะมีตัวครับมันคือตัวใหญ่ครับมาครับทุกคนลูกแรกครับ หนึ่งตัวครับทุกคน ใส่ประมาณขีดนะครับนี่ครับ ไปต่อครับ ลูกนี้ต่อครับดูเงียบๆนะครับลูกนี้ หนึ่งตัวครับทุกคน ไซส์ไม่ใหญ่นะครับถ้าตัวเมื่อกี้ประมาณขีดนึงนะครับ ไปต่อครับทุกคน ดูลูกนี้ต่อครับ เก็บสายเชือกก่อนครับ ใส่กระเป๋าไว้ก่อนครับ ลูกนี้ไม่มีตัวครับ โอ้โหครับ ดูเงียบนะครับ ไม่มีตัวครับทุกคน ลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ตรงนี้มันจะมีตัวครับทุกคน สองตัวครับ ไม่ลงครับทุกคน มันกัด ไม่รู้มันจะกัด หาอะไรนะครับ นี่ทุกคน สองตัวครับลูกนี้ นี่ครับสองตัว นี่ครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับ มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน หนึ่งตัวครับกล้ามเดียวครับตัวนี้ แดงเกรเลยครับกล้ามเดียวนะครับ ขีดกว่าๆกับ2 ขีดได้นะประมาณ เดี๋ยวครับเริ่มมึนแล้ว ไหนอีกครับ ลูกนี้ต่อครับ เห็นตัวนึงครับไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ โอ้โหเล็กเกินครับ เนี่ยทุกคน จิ๋วเกินนะครับ โอ้โหปล่อยครับ อะไรอยู่นู่นครับ นี่ ลูกนี้มีตัวครับทุกคน น่าจะใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวใส่เชือกก่อนครับ ใส่เชือกใส่กระเป๋าไว้ก่อน โอ้โหครับทุกคน3ตัวกำลังผสมพันธุ์กัน1ตัวตัวนี้กล้ามเดียวอีกแล้วครับ โอ้โหกัดกันเลยครับเมื่อกี้ผสมกันอยู่ครับแป๊บเดียวกัดกันเลยครับ นี่ครับทุกคน เล็กกัดนี่เล็กเกินนะครับเดี๋ยวโอ้โห ตัวนี้ใช้ได้ครับ ไว้ข้างล่างครับโอ้โหตัวสวยจะไปแล้วครับ นี่ทุกคน จะผูกไว้แบบนี้เลยครับ นี่ครับทุกคน ไปต่อครับทุกคน ไปครับ มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน เห็นตัวครับทุกคนครับกล้ามแดงเกลือครับทุกคน ใสสวยด้วยครับทุกคน นี่ครับทุกคนใช้มัน4 ขีดน่าจะได้นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน4 ขีดน่าจะได้ตัวนี้โอ้โหใหญ่สุดครับช่วงนี้ปูใหญ่ไม่ค่อยมีครับ สวยเลยครับตัวนี้แข็งด้วยครับดูจากสีน่าจะแข็งโป๊ก นี่ครับทุกคน ไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่มีตัวครับ ดูลูกนี้ต่อครับ วันนี้ก็ดูเงียบๆนะครับ ไม่มีตัวนะครับ ข้างล่างเห็นเหมือนจะมีตัวนะครับทุกคน มีตัวครับตรงนี้มีตัวครับ หนึ่งตัวครับทุกคน2 ขีดน่าจะได้ครับตัวนี้ นี่ครับทุกคน นี่ครับ ผมพันไม้พันมือครับ วางตรงนี้ครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ลูกนี้ดูเงียบๆนะครับ ไม่มีตัวครับ ดูต่อครับ ดูด้าน ในนี้กันหนึ่งลูกครับ โอ้โหปลากระบอกครับทุกคนปลากระบอก2ตัวครับ นี่ทุกคนปลากระบอกนะครับ2ตัวครับโอ้โหปล่อยนะครับ นี่ครับทุกคน ปลากระบอกน่าจะเข้าเยอะอยู่ครับในนี้ เป็นนากุ้งร้างนะครับ แต่ว่าครับ มีตรงนี้หนึ่งลูกครับนี่ก็ดูเงียบกริบ ไม่มีตัวครับทุกคน ไปกันต่อครับทุกคน มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคนดูครับทุกคนอยู่ข้างบนครับเห็นตัวแล้วครับ มาครับ น่าจะใช้ได้นะครับ ใช้ได้ครับ เอาแล้วครับ นี่ครับทุกคนหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ไปต่อครับ ลูกนี้ต่อครับ ตอนนี้หลังจากลูกนี้ก็เหลืออีกหนึ่งลูกครับแล้วก็หมดครับ หนึ่งตัวครับทุกคน นี่ครับประมาณขีดกว่าๆนะครับ นี่ครับทุกคน นึกว่าไม่มีตัวนะครับเห็นเงียบกริบ นี่ครับทุกคน ไปต่อครับเหลือลูกเดียวแล้วครับ ไม่มีตัวครับ ตอนนี้ผมก็เก็บ ลอบเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของวันนี้ครับทุกคนมาทั้งหมดได้กี่ตัวครับไปครับไปดูพร้อมกันครับ นี่ครับทุกคนสำหรับผลงานของวันนี้ครับได้มา10ตัวนะครับ สวยๆหลายตัวครับตัวนี้สวยสุดครับเป็นปูดำมันทั้งหมดครับปูขาวตัวเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ